เรื่องของการฉีดวัคซีนนะฮะที่เราตามกันมาก็คือการที่มีแผนจะฉีดวัคซีนให้กับเด็กนะฮะโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีทั้งนักเรียนแล้วก็นักศึกษานะครับทุกคนทุกสังกัดภายในกระทรวงศึกษาธิการเร่งสำรวจข้อมูลจำนวนของเด็กและผู้ปกครองที่ยินยอมให้ฉีดและไม่ฉีดวัคซีนภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เพื่อที่จะส่งต่อถึงศึกษาธิการจังหวัดครับ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าตามที่จะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มีอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีทุกคนทุกสังกัดกว่า สี่ล้านห้าแสน คนขณะนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนและสถานศึกษาเชิญผู้ปกครองมาลงนามแจ้งความประสงค์ยินยอมให้นักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ การจัดเตรียมรายชื่อและจำนวนนักเรียนครับนักศึกษาสถานศึกษาดำเนินการสรุปรายชื่อนักเรียนที่ผู้ปกครองประสงค์ให้ฉีดวัคซีนโดยระบุชื่อนามสกุลเลขประจำตัวบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดพร้อมกับสรุปยอดรวมครับจำนวนนักเรียนที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนต่อศึกษาธิการจังหวัด กรณีสถานศึกษามีนักเรียนในสังกัดที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนแต่ว่านักเรียนไม่ได้พักอยู่ในจังหวัดที่ตั้งของสถานศึกษาให้จัดทำรายชื่อแยกเสนอต่อศึกษาธิการจังหวัดภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ จากนั้นครับให้ศึกษาธิการจังหวัดเสนอคณะกรรมการสรุปรายชื่อและจำนวนนักเรียนส่งไปยังสำนักบูรณาการกิจการการศึกษาสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการภายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ต่อจากนั้นครับทางสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการจะสรุปจำนวนนักเรียนที่พักอาศัยในจังหวัดที่ไม่ได้เป็นที่ตั้งของสถานศึกษาต้นสังกัด รวม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วก็นำเสนอต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับเพื่อจัดสรรยอดวัคซีนเพิ่มรายจังหวัด แล้วก็ให้ทางสาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้กำหนดวันเวลาสถานที่เพื่อให้นักเรียนได้ฉีดวัคซีนในจังหวัดที่ตัวเองพักอาศัยอยู่ในปัจจุบันนะครับสรุปง่ายๆก็คือนักเรียนที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดใดก็ให้ฉีดวัคซีนในจังหวัดนั้น
ค่ะ
เพื่อความสะดวกครับลดภาระในการรับส่งของผู้ปกครองแล้วก็การเดินทางที่จะต้องข้ามจังหวัดไปฉีดวัคซีนโดยจะเริ่มฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนนักศึกษาวันที่ สี่ ตุลาคมนี้วันแรก